WhiteBearZ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม WhiteBearZ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาพ Kafra นะครับ บางคนเห็นในไลฟ์ผมแล้วว่าผมเปลี่ยนภาพ Kafra ไปไม่ใช่ Kafra ที่เคยใช้กัน ผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็น Kafra จริงๆแล้วมันคือ NPC ใน Tree of Savior นะ แล้วผมก็เปลี่ยนมันยกเซตเลย ผมไปดูช่องคุณวีมาคุณวี Assing นะแล้วคุณวีก็เปลี่ยนเป็น fan art หรือว่า artwork ไม่แน่ใจนะของ JRO ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะ Kafra ผมก็เลยอยากเปลี่ยนบ้างก็อย่างที่เห็น ถามว่ามันผิดกฎไหมในการเปลี่ยนภาพตรงนี้นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของตรงนี้มันไม่ใช่ Data ครับ แต่ว่ามันเป็นโฟลเดอร์ Skin โฟลเดอร์ Skin UI ก็เหมือนที่เราเปลี่ยนตรงนี้ครับ ที่เรากดตั้งค่ากราฟิกนะแล้วก็เปลี่ยน skin มัน พอดีว่าผมลบ skin ออกหมดเลย ก็มันจะไม่เกี่ยวข้องกับ Data นะครับ มันเป็น Skin UI ทีนี้วิธีทำเนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิดเว็บไซต์ให้ดูนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ search Google มั่วๆมาเจอ blog.wizard.moe นะครับ เขียนขึ้นในปี 2020 จริงๆ แล้วการเปลี่ยนภาพ Kafra มีมานานมากแล้วครับ ตั้งแต่ผมยังเด็ก แต่ผมเองจำไม่ได้ก็เลยมา search Google ดู ก็เจอเว็บไซต์นี้พอดีนะฮะที่เขียนโพยเอาไว้ วิธีการทำก็คือให้สร้างโฟลเดอร์ชื่อ Illust นะครับ ใน skin ที่เราใช้ อันนี้ก็คือ skin default นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ชื่อ Illust เข้าไปใน skin default จากนั้นก็วางภาพ NPC ลงไปในนั้นนะครับ โดยที่ตั้งชื่อทับลงไปจากอันเดิม ก็ในนี้เขาก็จะมีโฟลเดอร์ให้เราดาวน์โหลดเลยนะ อย่างเช่นโดราม JRO Kafra เวอร์ชัน1 JRO Kafra เวอร์ชัน2 และ JRO Kafra เวอร์ชัน3นะครับ ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดไปวางใน skin default ได้เลย หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วก็ต้องเอาไปวางนะครับที่เกม Ragnarok Online อยู่ เดี๋ยวผมจะใช้ Kafra JRO เวอร์ชัน1 เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับในการวาง ก็ Copy ไว้ จากนั้นก็ไปที่ที่วางเกม Ragnarok Online ครับ แล้วก็เข้าโฟลเดอร์ Skin แล้วก็เลือก Skin นะครับ อันนี้ผมใช้ Skin Default มีอันเดียว แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ชื่อ Illust ขึ้นมา พอดีว่าอันนี้มันเป็นอันที่ผมใช้อยู่คือ Tree of Savior ใช่ไหมก็ backup ไว้ก่อน วางลงไปแล้วเราก็rename นิดนึง ชื่อ Illust นะครับพอเสร็จแล้วก็ทำการเข้าเกม พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เลือกตั้งค่ากราฟิกนะครับแล้วก็เลือก skin อันที่เราเปลี่ยน เมื่อกี้เรา skin default นะฮะก็ใช้อันเดิม จากนั้นก็คุย Kafra ครับทีนี้ภาพ Kafra เราก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับผม เป็นอันเสร็จ และจากนี้ก็คือการเข้าคลาสศิลปะกับ WhiteBearZ นะครับ เราต้องการจะ custom ตัว Kafra เองอยากโหลดตัวอนิเมะอะไรมา และอยากทำโอเคได้ผมนึกถึงท่านเทพเฮสเทีย เราก็ search ไป hestia.png เพราะเราขี้เกียจตัดเอง ไม่งั้นเราจะต้องไปนั่งตัดภาพเอง ขี้เกียจโหลดเป็น PNG มาง่ายสุดแล้ว แล้วก็เลือกผมเอาท่า default ท่านี้ ต้องเลือกอีกรอบหนึ่ง ดาวน์โหลดมา โฆษณาดู <laughs> โฆษณาขึ้นยันที่นี่เลยนะ โอเค ผมโหลดเสร็จแล้ว จากนั้นก็เปิด Photoshop ขึ้นมา แล้วก็เปิดภาพท่านเทพ แล้วก็เปิดภาพต้นฉบับ Illust หนึ่ง เพื่อที่จะรู้ความกว้างและความสูง จากนั้นเราก็ Copy ท่านเทพออกมาครับ โดยการกด Ctrl A Select All นะครับ เป็น Shortcut Select All Ctrl C Copy และ Ctrl V วางลงไปที่ Kafra 01 อ่ะ ต้นฉบับไม่มีความจำเป็นแล้ว ทีนี้เราก็ต้องปรับ transform มันโดยการกด Ctrl T เมื่อกี้รีบไปหน่อย แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับในการสเกลมัน เพราะว่าถ้าไม่กด Shift เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพมันยืดเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็กด Shift ไว้ครับ เพื่อให้สเกลมันไม่เพี้ยน เหมือนผมทางด้านซ้ายจะขาดอยู่นะ ผมจะย่อให้จนกว่า อ่ะ น่าจะประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะให้ตัวท่านเทพขึ้นมาตรงกลางหน่อยนะ อ่ะ งั้นก็ ย่อจนกว่า ผมมันจะไม่ขาด อ่ะ ได้ประมาณนี้ ลากหน่อย ให้ความสูงมันได้ เท่านี้ท่านเทพก็จะเป็น Kafra แล้ว แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ เพราะว่าอันนี้คือกดปิดตานะครับที่ layer เพื่อซ่อน เพราะว่า มันจะมีปัญหาเรื่องของเส้นขอบครับ เมื่อเราทำการสเกลแล้วเส้นขอบมันจะอะไรอ่ะ คือมันจะ transform เส้นเป็นเบลอๆเนี่ย เพื่อเกลี่ย ให้ภาพมัน ไม่มีความแตก แต่มันก็กลายเป็นปัญหาของเราที่ว่าเวลาเราไปใช้จริงเนี่ย ในตัวเส้นขอบมันจะเปลอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงสีนะครับ ตอนนี้เรากด new layer ขึ้นมา แล้วก็ลงสี background สี background ที่ใช้จะต้องเป็นสีชมพู FF00 FF เท่านั้นนะครับ เป็นโค้ดสี แล้วก็เทสีลงไปใน layer ที่ new ขึ้นมา บางคน new layer ขึ้นมา เฮ้ยพี่มันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนของพี่อ่ะ ก็คลิกค้างแล้วลากลงมานะครับ ให้มันอยู่ใต้ท่านเทพ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วไอ้เส้นขอบเนี่ยวิธีแก้เนี่ย มันก็มีวิธีของมันอยู่ เดี๋ยวผมจะสอน ตอนนี้เราจะเห็นว่าเส้นขอบมันจะมีเบลอๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะ โดยการกด Ctrl ค้างแล้วคลิก ที่ layer ท่านเทพ มันจะเป็นเส้นประขึ้นมาเป็น selector ให้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้ Refine Edge ครับ Refine Edge จริงๆ บางคนมันจะขึ้น 000 หมดเลย จะเป็นแบบนี้ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเส้นมันจะเบลอๆ เห็นไหมไอ้ตรงเส้นเบลอๆเนี่ยแหละ มัน transform และผสมกับสีชมพูทำให้ภาพเราเปลอะสีชมพู สิ่งที่ต้องทำก็คือ contrast มันฮะ contrast 100%แล้วเราก็สังเกตดูนะครับว่ามันโอเคหรือยัง จากที่ผมสังเกตดูเนี่ย มันก็ยังมีจุดที่ยังเบลอๆอยู่นิดๆนะครับเนี่ย มันจะมีเบลอๆอยู่ มันก็จะผสมสีชมพูเข้าไป เราก็ไม่ต้องการใช่ไหมอ่ะ เราปรับไปกันรอบหนึ่งเพราะมันปรับได้แค่100%เราก็กดอีกทีครับ ง่ายจะตาย <laughs> ถ้าเราอยากปรับอีกก็กดอีกทีนึง อ่ะ น่าจะดีขึ้นแล้ว ในส่วนของเบลอๆหายหมดแล้ว จากนั้นครับก็กด select แล้วก็ inverse มัน inverse คือการเลือกด้านขั้วตรงข้ามนะ แล้วก็กด delete ครับ เพื่อให้มัน delete ส่วนที่เบลอๆออก พอกด delete เสร็จปุ๊บ เราก็กด select invert กลับมา แล้วทำการ new layer ขึ้นมาครับ เพื่อที่จะทำเส้นตัดให้ภาพนี้ แล้วก็ select modify มัน แล้วก็เลือกที่ expand นะฮะ expand สัก1พิกเซลให้มันขยายออกจากตัวภาพนะ1พิกเซล และก็ลงตัดเส้นเป็นสีดำนะ ผมใช้สีดำในการตัดเส้นแพลดลงไป สิ่งที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ deselect ได้ก็คือยกเลิก วิธียกเลิกก็คือเลือก selection นะครับ คือไอคอนอันที่2เนี่ย แล้วก็คลิกไปตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็เอาภาพสีดำเนี่ยแปะลงมาด้านล่าง อ่ะ ทีนี้เราก็จะเป็นการตัดเส้นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไง สวยไหม อันนี้คือตัดเส้นดำเรียบร้อยแล้ว คือเส้นมันจะออกขรุขระขรุขระหน่อยแหละ แต่ก็ไม่เลอะสีชมพู อันนี้มันจะไม่เลอะสีชมพู เวลาซูมออกก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไฟล์ save as แล้วก็เลือก format เป็น BMP อันนี้ BMP ผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกัน เลือกเป็น Windows 24 บิตนะครับ เซฟเสร็จแล้ว จากนั้นก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดตะกี้ Copy Kafra ของเรา ไปไว้ที่โฟลเดอร์ Skin Illust อันนี้มีshortcut ลัดมาถูกที่ เราจะเปลี่ยน Kafra 01 นะแต่เราจะ backup เอาไว้ด้วย แล้วก็แปะ Kafra 01 เราก็จะกลายเป็นท่านเทพ จากนั้นก็เข้าเกมมาดูนะครับว่า Kafra เราเปลี่ยนไปจะเป็นยังไง นี่ท่านเทพมาแล้ว ถ้าสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมีจุดสีชมพูนิดๆนะครับที่เลอะอยู่ก็ เข้าไปแก้ไขอีกทีหนึ่งที่ผมทำมันเคลียร์ได้ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะไม่งั้นจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งตัวเลย อันนี้ก็ไปลบอีกนิดนึงก็ถือว่าใช้ได้แล้ว